ในโลกนี้อาจมีคนที่มองเห็นอนาคตมากมาย แต่โลกนี้มีพระราชาเพียงพระองค์เดียว ที่ทรงมองเห็นอนาคต ทรงค้นคว้าเรื่องพลังงานทดแทน ในขณะที่น้ำมันยังมีราคาเพียงลิตรละไม่กี่บาท วันนี้พลังงานทดแทนที่ทรงริเริ่มไว้ทำให้ประเทศไทยลดการนำเข้าน้ำมันได้ปีละนับพันล้านบาท เป็นโชคดีของคนไทย เราไม่เพียงแต่มีพระราชาที่ยิ่งใหญ่ เรายังมีพระราชาที่ทรงมีความคิดที่ยิ่งใหญ่อีกด้วย แนวพระราชดำริของพระองค์จะเป็นแรงบันดาลใจให้เราคิดไกล และมุ่งมั่นพัฒนาพลังงานเพื่ออนาคตที่มั่นคงของไทย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ บริษัทปตท.จำกัด มหาชน